สวัสดีครับ คลิปนี้แนะนำการกดแบบ ใช้ตัวดาวครับ แล้วก็ G ดาว เป็นการรวมยอดหลายยอดเข้ามาเป็นยอดเดียวกัน คือเช่นตัวอย่างนี้นะครับ เรามีกลุ่มที่ต้องรวม 2 กลุ่มครับ100 200 300 อันนี้รวมกันเป็น 600 ใช่ไหมครับ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งเป็น 50 60 40 รวมกันเป็น 150 2 กลุ่มรวมกันเป็น 750 นะครับ เราก่อนนั้นเนี่ยเราเรียนแบบว่าอย่างเงี้ยก้อนเดียวมันก็ง่ายใช่ป่ะ เรากด100บวก200บวก300บวกแล้วกดตัวสี่เหลี่ยม ตัวเนี้ยครับ ก็รวมยอด แต่อันนี้คือถ้ามันมี2กลุ่มมาเนี่ยเราต้องใช้อีกแบบหนึ่ง คือใช้ตัวดาว ตรงเนี้ยครับ ดาวกับดาวเป็นการรวมยอดใดยอดหนึ่งทั้งก้อน แล้วก็ G ดาวก็เป็นการรวม ดาวหลายๆดาวเข้ามาเป็นก้อนเดียวกัน แล้วก็ปิดเคส นะครับ ผมลองดูนะครับ ก็กด CA ก่อนนะครับ ล้างเครื่อง แล้วก็กด100บวก200บวก300บวก200บวก ก็300บวก หน้าจอเป็น600ครับ ผลรวม แล้วกด รวมยอด หน้าจอจะโชว์อย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ 600 แล้วก็เป็นดาว อันนี้คือกลุ่มแรก กลุ่มที่2เป็น 50 60 40 50 บวก 60 บวก 40 บวก แล้วก็ดาวอีกครั้งหนึ่ง เป็น 150 เห็นไหมครับ พจน์ที่2 กลุ่มที่2 ที่เราคำนวณมา มันจะไม่เอายอดของกลุ่มแรกที่ 600 ตะกี้มารวมด้วย ตะกี้เรากดดาวของกลุ่มที่2นะครับ ข้างบนเป็น 600 ดาวใช่ไหมครับ อันนี้เป็น 150 ดาว คราวนี้เรารวมยอดอีกทีหนึ่ง สมมุติเรากดผิดเป็นกดดาว กดดาว ดาวนี้มันจะกลายเป็น0 เพราะว่าตะกี้หลังจากกดดาวที่ 150 ดาวแล้วเนี่ย คือค่ามันจะเคลียร์เครื่องหมดเลย อ่ะ ถ้าเราจะรวม3ดาว เรากด G ดาวนะครับ เห็นไหมครับ พอกด G ดาวแล้วมันจะเป็นยอดเนี่ยครับ 750 ถูกป่ะครับ แล้วถ้ากดดาวเสร็จอะจะเป็นการปิดจ็อบเลย คือจะขีดเส้นใต้ แล้วก็มีเครื่องหมายดาวขึ้น นะครับ คือการรวมยอดหลายๆพจน์เข้ามา ขอบคุณครับ